สวัสดีครับ วันนี้มาจาก ผาตั้งนะครับ ตอนนี้24 สิงหาก็อยู่ในหน้าฝน ผมมานอนบน ข้างบนลานจอดรถเลย เดี๋ยวจะเดินไปดูพระอาทิตย์ขึ้นกัน บอกมีผมอยู่คนเดียวที่นี่ เดี๋ยวจะขอแผนภาพออกไป นะครับ ตอนนี้เวลาประมาณ 5:30 นะลานจอดรถ เงียบสนิท แต่ก็เป็นที่จอดรถที่สะดวกสบายนะหมายถึงว่า ก็ดีเลยแหละมีไฟเปิด2ดวงมีห้องน้ำมีน้ำไหลแค่ก๊อกเดียว ก็ต้องพึ่งพาตัวเอง ครับ มาดูรถกันดีกว่า นี่เมื่อคืนผมนอนในรถ จะปูเสฉวนนะผม คราวนี้ทริปคนเดียว ก็ถือว่านอนสะดวกสบายมากเลยหนาวเย็นถึงขั้นที่ต้องเอาผ้าห่มขนเป็ดออกมา ห่มนะก็คือถุงนอนนั่นแหละนะ นี่ผมก็ใส่เสื้อขนเป็ดอยู่หนาวใช้ได้เลย มันมีหมอกหนามากไม่รู้เหมือนกันวันนี้เราจะเห็นอะไรไหมฮะ ดู setup นะมีไม้กระดานนี่ เมื่อคืนก็ เพราะด้วยความมืดนะก็ไม่ต้องปิดม่านอะไรเลยก็มาจอดอยู่แถวๆนี้ ดู เดี๋ยวผมจะเปิดไฟ บนหัวนี่ เห็นถึง ไอ้น้ำ ที่เกาะกันเต็มรถเลย เมื่อคืนมีน้องแมว มานอนด้วยตัวหนึ่ง ทำให้ตกใจตื่นมาตอน 2:00 แต่ก็โอเค นี่คือทางขึ้นนะครับประมาณ 5:40 ตอนนี้ หมอกหนามาก เนี่ยมีค้างคาวบินโฉบไปโฉบมาอยู่เนี่ย เข้าในกล้องแป๊บนึงอะ แปลกมากเดี๋ยวเราจะลองดูว่า เราจะเดินไปที่เนิน102นะครับก็ไม่ไกลมาก450เมตร ไปกลับประมาณโลนึงเดี๋ยวเรามีแรงอาจจะไป103นะ มันเรียงต่อกันหมดเลยก็ขึ้นกระไดนี้ไปแล้วก็เลี้ยวขวาก็ถึงแล้วถือว่าขึ้นกระไดไป แล้วก็เลี้ยวขวาตรงไปเรื่อยๆนะครับแต่ว่าทางค่อนข้างจะ ลื่นนิดนึง ก็เลยผมก็เลยทั้งเอา ใส่รองเท้าเดินป่า แล้วก็เอา ไม้เดินป่ามาด้วยนะกันเหนียว เพราะว่าเมื่อวานตอนเย็นเนี่ยไป survey มานิดนึงแล้วเห็นไหมมันเนี่ยคือตรงเนี้ยถ้าเกิดเราเดินขึ้นไปเป็นขั้นกระไดก็จะเป็นคล้ายๆกับอนุสรณ์ แถวนี้มีจีนยูนนานอยู่เยอะข้างบนมีอนุสรณ์เดี๋ยวเราไปทีหลังแต่เดี๋ยวเราจะเดินไปข้างๆเนี่ย นี่นะ เห็นไหมนะพื้นแฉะเลย ก็เดี๋ยวเราจะเดินไปทางนี้ นะครับ นี่ไม่ทราบเห็นไหม เดี๋ยวเราจะเดินกันไปทางนี้เลี้ยวขวาไม่ขึ้นบันไดจะไปเนิน102 103นะครับไปดูพระอาทิตย์ขึ้นอ่ะโอเคปิดไว้ก่อน เดินมาก็มาเจอคางคกภูเขาตัวใหญ่มาก ทางเป็นดินดานค่อนข้างลื่น เราจะผ่านป่าหินหยุนหนาน แล้วก็จะมาถึงเนิน 102
ถึงแล้วครับ เนิน 102 ผมว่าผมเดินเร็วมากเลยนะ ประมาณ 10 นาทีจากกระไดข้างล่าง จริงๆ สัก 15 นาทีก็ได้มั้ง อาจจะรีบเดินไปหน่อย ก็มาถึงแล้ว ถ้าวันนี้จะไม่มีบุญญาธิการ เพราะว่าหมอกลงหนาสุดๆเลย อ่ะ มาดูกัน จะไป 103 เมื่อกี้แล้ว แต่ว่าทางลื่นมากเลยบอกว่าไม่เอาแล้วกัน คงจะไม่เห็นอะไรมากก็มาตรงนี้แหละ อ่ะ นี่ครับ เอาให้เห็นป้ายเขาซะหน่อย อ่ะ 102 เดี๋ยวจะรอดูวันนี้นะครับ เผื่อว่าจะมีปาฏิหาริย์ จะเห็นอะไรกับเขาบ้าง ไหนๆก็เคาะระฆังซะหน่อย <laughs> ตรงนี้บอกเธอเป็นแถบจีนหยุนหนาน โอเค ไม่รบกวนชาวบ้าน แต่ผมว่าผมเป็นคนคนเดียวที่อยู่บนดอยนี้ ตอนนี้
สรุปวันนี้เราไม่เห็นอะไรก็เลยเอารูปจากอินเทอร์เน็ตมาให้ดูแทน มันเป็นเส้นแบ่งระหว่างไทยกับลาวนะครับ ความสูง 1,800 เมตร สวยมากๆเลยเนี่ย ในวันอากาศดีๆ หน้าหนาว นี่ 102 มองจากโดรนนะครับ ถ้าเกิดไม่ไกลจากนี้จะเป็น 103 เนี่ย 103 จะเห็นภูชี้ดาวที่เป็นยอดแหลมๆเนี่ยครับ ภูชี้ดาวเนี่ยจะต้องนั่งรถโฟร์วีลไดรฟ์ขึ้นไปได้เห็นเป็นแหลมเปี้ยวชี้ขึ้นไปข้างบนเนี่ยครับ อันนี้อีกชื่อว่าช่องผาขาดนะครับ เป็น popular มากอีกที่หนึ่งนี่ถ้าเกิดวันอากาศดีๆนะ จะเป็นอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะเดินลงไปละ นี่คือทางระหว่างทางที่ผมถ่ายเมื่อวานนะ ตอนพระอาทิตย์ตก เดี๋ยวเราเดินลงไปข้างล่างแล้วนะครับ
มีวิวปลอบใจนิดหน่อย ก็จะเห็นเนี่ยภูเขาโผล่มา ที่ต้องลานจอดรถนะครับ หมอกไหล มองด้วยตาเปล่าสวยมากๆเลย นี่ไม่รู้จะเห็นอะไรไหม
หมอกก็ค่อยๆจางลงนะครับ ก็ผมก็เดินถ่ายรูปอีกสักนิดนึง รอบๆลานจอดรถ เสร็จแล้วก็ถึงเวลาที่เราจะมากินข้าวเช้ากันนะครับ เห็นที่โต๊ะนั่นน่ะ
นี่เป็นการทำครัวแบบ minimalist สุดๆนะ เพราะที่นี่อาจจะซักล้างยากหน่อย นี่ <laughs> อุ่นกาแฟก่อน เสร็จแล้วก็กาแฟซอง แล้วก็อุ่นข้าวที่มาในแพ็คนะ แล้วก็อุ่นไอ้ผัดเห็ด ตอนนี้ผมกำลังอุ่นผัดพริกแกง ไก่ผัดพริกแกงใต้ ยี่ห้อนี้อร่อย Smart Eat แค่นี้แหละ เดี๋ยวก็พร้อมกินแล้ว นี่ดูวิว ดูวิว นี่อยู่ข้างๆนะ
จากนั้นผมก็ขับไปน้ำตกภูซางประมาณชั่วโมงหนึ่งนะครับ เพราะว่าเป็นหน้าฝนก็ เส้นทางศึกษาธรรมชาติไม่เปิด จากนั้นก็ไปที่จุดชมวิวกว๊านพะเยา ตรงนี้ก็เป็นจุดสามารถจอดนอนได้เหมือนกันมีห้องน้ำดีเลยครับอยู่ข้างทางกลับบ้านแล้ว